กดแล้วเด้อ
สวัสดีครับ ผมนายลำดีต้นสวรรค์
อายุ
อยู่บ้านแสนพัน อายุ64 ปี เนาะ อำเภอธาตุพนม ผม คู่มือนี่ผมละเจ็บหัวเข่าเจ็บแข้งเจ็บขาเป็นโรคเกาต์ กินยาหมอมานี่ก็ได้หลายปีแล้วก็ยังบอกพ่อทุเลา
พอตัวทุเลา
พ่อทุเลา นี่ต่อมา รถ เลยปามาแนะนำให้กินยาโหย่งเหิง เลย
นี่นะครับ
ซื้อมากินครับนี่ ซื้อมากินรถ วัดเขิงโกดคือไข่ๆแน่ กินมดโกดคือที่เศร้าก็มันอันนั้นก็ได้
มันกิน
ไข้หลายเติบแล้วยางได้แล้ว ไป
เลยตัดสินใจ
ออกกำลังกายยางไปยางมากก็ว่าคักแล้ว แต่กี้ยางบ่ได้ไปบ่เป็นเลยแหละ
เลยตัดสินใจ
ก็เลยซื้อขวดที่สองเนาะ
ตัดสินใจ
มาซื้อขวดที่สอง
เลยตัดสินใจมาซื้อก้นที่สองอีกบาทนี่
กินแล้วสิดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
กินแล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆเสียมาเนาะ
ครับเวลา
มันไข้หลายเติบแล้วนะเดี๋ยวนี้
ครับ การรับการนอนก็ดีขึ้นเนาะครับเนาะ
แล้วก็นอนก็ดีขึ้นครับ
ครับ
ได้แห้งกินยาเพิ่นยงเหิงเพิ่น
ถือว่ายงเหิงเฮาตอบโจทย์เนาะไอ้เนาะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ้าว